มันก็จะมีบางรูปที่มันอุ้ยสวยอะไรเงี้ยเพราะว่าเอาจริงพอพอเราอยู่กับเขามานานเราก็จะเห็นเขาทุกบริบทอะไรเงี้ยทั้งแบบ
เออ อ่า
ตอนแต่งหน้าตอนไม่แต่งหน้าตอนแบบอ่า
อ่า
อยู่บ้านไปเจอเขาที่บ้านอะไรเงี้ย
อ่า
ก็มันก็มีหลายบริบทอะไรเงี้ยมันก็จะมีบางรูปที่เรารู้สึกว่าอุ้ย สวยจังเลยอะไรเงี้ยครับผม
อ่า
ผมสวยสวย
อ่า
เออสวยสวย
เออ
สวย
แต่เขาไม่กินเราใช่ไหม เขาไม่กินเราใช่ไหม ไม่มันรู้สึกไงพอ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 มันเป็นคำนิยามของต้าเหนิงไปแล้วว่าสวยกินคน
ผมก็ก็ดีดีก็ดีอะครับครับผมก็ก็คือเขา เออคนคนชมเขาสวยแล้วก็ดีใจกับเขาอะไรเงี้ยเหมือนเวลาถ้าแบบคนมาชมเราหล่อแล้วก็คงแบบดีใจเหมือนกันอะไรเงี้ย
เออเออ
อ่าถ้าอยาก
เออเพราะเมื่อกี้พิธีกรยังบอกเลยว่าเราก็หล่อกินคนเหมือนกัน
ผมก็เขินนะครับเขิน
อ่า
เออ
ครับ
เรามีเรามีแซวเขามาว่าเหนิงเนี่ยเขาแซวเธอมาว่าสวยกินคนอย่างเงี้ย
เออไม่ไม่ได้พูดกันนะครับแต่ว่าแบบพอเราเห็นข่าวเราก็ขำๆกันเฉยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าก็เคยโดนแบบพี่ๆสัมภาษณ์คู่กันแล้วแล้วก็ก็พูดถึงประเด็นนี้อะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันก็ตลกดีแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่แบบเออชมนั่นหนึ่งว่าสวยชมต่อหน้าได้แต่ว่ามันก็มันมันจะกลายไปว่าเหมือนกวนกันมากกว่าอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
อ่าอ่าอ่า
อ๋อแต่ว่าจะไม่ค่อยชมเลยต่อหน้าให้เขาได้เห็นว่าให้เขาได้รู้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เอ่อเรียกว่าไม่ค่อยได้พูดดีกว่าครับผมเพราะว่าแบบพออ่ะสมมติว่าพี่นึกออกแบบว่าสสมมติว่าอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วเราบอกเฮ้ยสวยจังเลยอะไรเงี้ยมันก็
อ่า อ่า
มันต้องมีพิรุธมีพิรุธ
จะกลายเป็นเหมือนมันก็เหมือนกลายเป็นแบบเอ้ย อะไรหรือเปล่ากวนหรือเปล่า
อะไรรู้วะ
อ่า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 
เออ
งงงอะไรเงี้ยเขาจะเขาจะว่า
อ่าอ่า อ่าเข้าใจ
อ่า
ครับผม
แล้วจริงๆคือเวลาเจอเขาเขาเปลี่ยนไปทุกอิริยาบถนะความสวยของเขาหมายถึงว่ามุมมองอ่ะ
อืม ก็ถ้าสมมุติว่าวันที่ไม่แต่งหน้าก็จะออกไปทางน่ารักน่ารักหน่อยอะไรเงี้ยแต่เวลาออกงานก็ก็สวยครับผม
อ่า เจชอบลุคไหนมากกว่ากันคะแบบแต่งหน้าหรือว่าไม่แต่งหน้า
เอ่อผมชอบหมดเลย
อ่า
คือชอบต้าเหนิงหรือชอบอะไร
ชอบกันไหน
เออ
จริงๆเขาเขิน
เนี่ยผมผมก็ต้องตอบแบบเนี้ย
เออ
เออ
จริงๆเขาเขินไหมเวลามีคนมาแซวเขาว่าเอ้ยมีคนมาชมเขาว่าเธอสวยจังเธอสวยแบบอย่างนี้เธอสวยมุมนี้ลุคเธอ Asian look มาก
เอ อ จริงๆถ้าในในชีวิตประจำวันก็ ผมก็เท่าที่ผมอยู่กับเขาก็ไม่ค่อยมีใครเดินมาชมเขาว่าสวยนะครับยกเว้นแบบเวลาแบบ อ่ะสมมติว่าออกงานหรือว่าแบบอ่ะอย่างเจอพี่ๆอย่างเงี้ยพี่ๆก็จะถามว่าเอ้ยทำไมสวยจังเลยช่วงนี้อะไรเงี้ยหรือว่าแบบอ่ะอย่างเวลาออกงานก็จะมีแบบพี่พิธีกรก็อาจจะบอกเออต้นหนึ่งสวยมากนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยก็ผมว่าเป็นเวนั้นมากกว่าแต่ว่าในชีวิตประจำวัน
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
ถ้าเดินไปชมว่าสวยนะ
เออ
ก็แปลกๆมี
อ่ะอ่ะถ้า
อ่า
ความแปลก
ในฐานะแฟนเรามีห่วงมีหึงไหม
ๆอ๋อไม่มีนะครับเพราะว่าผมผมก็ไม่ไม่รู้ว่าจะแบบไปหึงไปหวงตรงไหนอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วเขาว่าแล้วเขาว่าในถ้ามุมกลับกันเขาห่วงเรามั้ย
ผม ก็ไม่นะครับครับผมเพราะว่าเอาเอาเอาจริงๆแบบในในชีวิตประจำวันเราอย่างเงี้ยเราก็อะทำงานทำงานเสร็จก็กลับบ้านกลับบ้านก็ถ้าว่างก็อาจจะไปปาร์ตี้อะไรเงี้ยซึ่ง
เออ
คนที่มันอยู่รอบตัวเรามันก็จะเป็นคนที่แบบเรารู้จักอยู่แล้วต้าเหนิงก็รู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบไม่ไม่มีอะไรต้องหึงหวงเพราะว่า
อ่าอ่า คือแก๊งแก๊งเดิมๆอยู่แล้ว
ผมก็ไม่มีเวลาไปเจอใครอยู่แล้วครับเขาก็
อ่า
อ่าฮะ
ไม่มีเวลาไปเจอใคร
เออเพราะอย่างหนึ่งเขาก็จะแซวว่าหน้ายิ่งคบกันหน้ายิ่งเหมือนกันไปทุกที
อันนี้ไม่แน่ใจ
ตอนแรกเราก็ตีไปเลยเขาก็เป็นหมวยอินเตอร์ไปไปมาอ้าวเริ่มผสมผสานหน้ามันคล้ายกันไปแล้ว
อ่า
ไม่แน่ใจครับ
เออ
เดี๋ยวลองกลับไปสังเกตดูครับ
หรอแต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเออมันจะมีความคล้ายกันขนาดนั้นคนทักเรื่องนี้บ่อยไหม
เออ
ไม่นะครับไม่ไม่ไม่ค่อยครับ
คะเจ ไม่เคยมีใครทักเรื่องแบบว่าหน้าเหมือนกันเลยเหรอ
มีบ้างแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ
อ่า
ส่วนใหญ่จะบอกว่าหน้าเหมือนแมวมากกว่า
ใคร
เหมือนแมว
เออหน้าเหมือนแมว
เราหรือเขา
ทั้งคู่อ่ะเหมือนแมวตัวเองใช่ครับ
เหมือนแมว
อ๋อเหรอ
อ๋อแมวอ๋อยิ่งเลี้ยงก็คือเหมือนเหมือนทาสแมวไปแล้วเหมือนเจ้านายเรา
หน้าตาเหมือนแมวอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไอ้เรื่อง
อ่ะงงงงงงเลย
<laughs> งงไปเลย
ก็
งงไปเลยค่ะ
เหมือนแมวที่เลี้ยงไงก็เป็นทาสไงก็เป็นเจ้านายแมวคือเจ้านาย
เออ
ครับผม
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
เรื่องโอบกับปางที่จะวันนั้นทำงานเป็นยังไงบ้างอยากให้เล่าถึงบรรยากาศวันนั้น
โอ้
วันที่ถ่ายสกู๊ปวันนั้นน่ะ
วันนั้น เอ่อ วันนั้นบรรยากาศก็ดีนะครับหมายถึงว่าแบบคือผมมันก็ไม่สามารถพูดอะไรได้เนาะเรื่องเรื่องส่วนตัวของเขาอะไรเงี้ยอย่างอย่างที่ทุกคนเห็นว่าโอเคพี่มะปรางก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้ว
อ่ะเข้าใจเข้าใจ
อืม
แล้วก็ เราก็ได้รู้มุมของพี่มะปรางไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะรอพี่โอบได้มีโอกาสสัมภาษณ์แล้วกันเดี๋ยวเราก็จะได้รู้มุมของพี่โอบอะไรเงี้ยแต่ว่าในบรรยากาศการทำงานตอนนั้นนะผมรู้สึกว่าเราก็โฟกัสที่งานแล้วก็
อ่ะ
ทั้งพี่โอบทั้งพี่มะปรางก็ professional อ่ะคือเขาก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรตรงนี้มาเกี่ยว
เออ ในฐานะที่เรารู้จักทั้งคู่แล้วก็สนิททั้งคู่มันมีความ
ครับ
อึดอัดไหมหรือว่ามีความที่ต้องทำตัวยังไงหรือว่าจะต้อง
อ๋อจริงๆก็ไม่ไม่มีนะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่า คือคือเรื่องเนี้ยมันมันไม่ใช่อ่ะถ้าถ้าพูดกันตรงๆก็คือมันไม่ใช่เรื่องของของตัวผมเนาะผมก็ไม่ได้ไปอยู่ในความสัมพันธ์ของเขาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้ว
ค่ะ
ผมจะไปคิด ตัดสินทั้งคู่ผมก็รู้สึกว่ามันก็ ผมไม่สามารถทำแบบนั้นได้ในฐานะที่ผมเป็นเพื่อนทั้งคู่แล้วกันนะ
อ่าอ่า
อย่างในมุมของผู้ชายเองอะค่ะแบบโอบอาจจะยังไม่ได้ออกมาพูดแล้วสภาพจิตใจของโอบเป็นยังไงบ้างในมุมของเจเจได้เห็นเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม ครับผม ก็ โอเคนะครับหมายถึงว่าแบบด้วยด้วยความที่เราก็คือคือหลังหลังจาก จากตอนนั้นนะเราก็ไม่ได้มีโอกาสเจอกันบ่อยอะไรเงี้ยแต่ว่า
อ่า
อ่ามันก็จะเจอกับเพื่อนๆหลายๆคนอะไรเงี้ยพี่อบเขาก็ไม่ใช่คนที่แบบว่ามานั่งเศร้าให้เพื่อนเห็นไม่ได้มานั่งระบายให้เพื่อนๆฟังอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ ดูรอยยิ้มเขาแบบ
เราเรามีเรามีอ่ะถ้าพี่ถามตรงๆเรามีไปปลอบใจไหมหรือมีแบบแค่จับไหล่บีบไหล่เพราะว่าในแคปชั่นที่พี่พี่โอบโพสต์มันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า
ลดลงไปไหมเออ เศร้านิดนึง
เออ
แล้วมันก็มีการให้กำลังใจกันอยู่แล้วเป็นปกติอยู่แล้วครับแต่ว่าอย่าอย่างที่ผมบอกว่าเราก็ ไม่ใช่เราแล้วกันส่วนตัวผมอะผมรู้สึกว่าผมทำได้ประมาณหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่าเข้าใจ
เออยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆนี้พี่ๆก็น่าจะได้เจอพี่โอบอยู่
อ่าอ่า
พรุ่งนี้แล้วจ้ะ
แล้วอะไรเงี้ยก็เออ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้แล้วจ้ะ
ก็ก็ลองลองถามเขาเองดีกว่า
มุมเพื่อนเองรอยยิ้มเขาลดลงไปไหมคะ
อะไรนะครับ
มุมในมุมเพื่อนรอยยิ้มของโอบลดลงไปไหม
สำหรับตัวผมเขาก็ยิ้มให้ผมปกติครับ
อ่า
ยิ้มยิ้มตลอดยิ้มปกติ
ยังคงดูสดใสในมุมของเพื่อนเอง
อืม ก็ก็เวลาอยู่กับเพื่อนเขาก็สดใสดี